สวัสดีครับเพื่อนๆรักนักยิงแนวร่วมชมรมหนังสติ๊กร่วมสมัยบางโตนดทุกท่านนะครับวันนี้พบกันเช่นเคยกับหน่องบางโตนดนะ วันนี้จะมีอะไรมาให้กับเพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันอีกแล้วนะครับ ฝึกพร้อมกันนะครับวันนี้ผมจะมาฝึก ยิง ไม้จิ้มฟันบนไข่ไก่นะครับซึ่งถือว่าเป็นการยิงที่ ท้าทายอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยลองวันนี้เราก็ มาชวนเพื่อนๆมาร่วมทดลองด้วยกันครับผมจะเป็นคนลองให้ดูก่อน <laughs> ว่าวันนี้ ผมจะรักษาไข่ไว้ได้ไหมนะเพื่อนๆที่อยากจะร่วมเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะซื้อไข่แล้วก็หาไม้จิ้มฟันมา ดินน้ำมันสักนิดหรือว่าจะเป็นเทียนก็ได้นะแปะขึ้นไปแล้วก็ ไม้จิ้มฟันเสียบไว้แล้วก็ถ่ายทำได้เลยนะครับหรือว่าจะไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ผิดกติกานะครับแล้วว่าถือว่าเรามา ร่วมสนุกแล้วก็เพิ่มความท้าทายกับชีวิตกันวันนี้ผมจะใช้ ง่ามของอาทิตย์คนนานานะมาทดสอบการยิงในครั้งนี้ ดูซิว่าจะแม่นเหมือนเดิมไหมนะมาชมกัน ยิงไม้จิ้ม ฟันบนไข่ไก่นะครับระยะ6เมตรนะชมดูว่าผมจะใช้กระสุนกี่นัด ครับผมทำสำเร็จในนัดที่2นะครับก็นัดแรกก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ <laughs> กลัวไข่ตัวเองจะแตกอ่ะแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ทดสอบกันว่าจะทำได้ในนัดที่เท่าไหร่นะครับบางท่าน ผมว่าน่าจะทำได้ในนัดที่1ด้วยซ้ำนะวันนี้ผมมือตก <laughs> นะครับแต่ก็ทำได้นะโอเคครับร่วมสนุกกันนะ อยากให้กลุ่มของเราเงียบเหงานะอย่าให้เงียบเหงาครับมาร่วมสนุกแล้วก็เฮฮาคึกคืนกันนะสร้างสีสันกับวงการหนังสติ๊กของเราด้วยการร่วมยิงไม้จิ้มฟันบนไข่ไก่ใบนี้ ขอบคุณครับที่รับชม ร่วมสนุกกันนะครับ